สมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะแห่งญี่ปุ่นทรงให้ความเคารพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชดั่งพระเชษฐา หนังสือพิมพ์อาซาฮีชิมบุนของญี่ปุ่น รายงานว่าในจดหมายที่สมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะทรงเขียนตอบคำถามสมาคมผู้สื่อข่าวประจำสำนักพระราชวังของญี่ปุ่นเนื่องในวันพระราชสมภพ 82 พรรษา เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา มีใจความส่วนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า ในวันที่ 13 ตุลาคม ข้าพเจ้าได้ทราบข่าวที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์มีพระชนมายุมากกว่าข้าพเจ้า 6-7 ปี และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ดูแลข้าพเจ้ามาโดยตลอด ดุจดั่งพระเชษฐา นับตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าอายุได้ราว 20 ปี สมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะยังทรงเขียนในจดหมายด้วยว่า ข้าพเจ้าได้รับทราบข่าวการประชวรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเคยคาดหวังว่าจะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์อีกครั้ง นอกจากนี้ยังทรงเขียนแสดงความเสียพระราชหฤทัยอย่างสุดซึ้งอีกครั้ง ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และปวงชนชาวไทยด้วย